ฮะ ดีเลย์หกชั่วโมง บ้า จะดีเลย์อะไรนานขนาดนั้น เสียเวลาสุดๆ คนจะไปทำธุระ หรือว่าใครจะไปเที่ยวอย่างเงี้ยหนึ่งวันคือทริปพังไปเลยเหรอ เงี้ยเหรอ แล้วคือดีเลย์หกชั่วโมงเขาให้แซนด์วิชแกแค่อันเดียวเหรอ <laughs> ตลกว่ะ ช่วงหลังอะเออ ฉันเห็นข่าวกับสายนี้บ่อยมาก บริการไม่ดีบ้างแหละ แอร์สจ๊วตอะนะ เออ อาหารบนเครื่องก็แบบ ลดลงอะแก แบบอันกระหยุมกระหยิมเงี้ย น้ำหนักก็ให้น้อยลง เชื่อเหอะ แบบเนี้ยไม่นาน เจ๊ง แก เรื่องดีเลย์กับสายการบินเนี่ย เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะ แกคิดตามฉันนะเว้ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย ไม่งั้นเราจะได้กลับมาเจอกันไหม แล้วดีเลย์หกชั่วโมงอะอะ เมื่อกี้ฉันเห็นแวบๆในกระดาษเขียนไว้เท่าไหร่นะห้าชั่วโมงห้าสิบแปดอืม ถ้าไม่ถึงขั้นของเขาจริงๆอะแกว่าสายการบินไหนอยากจะดีเลย์ถูกไหมเออ จริง ๆ แล้วอะฉันว่าเราต้องชื่นชมทีมงานเขาที่มีความละเอียดถี่ถ้วนในการแก้ไขปัญหา คือใช้ทุกเวลาอย่างแบบเต็มที่อะแกจนถึงขนาดเนี้ย อย่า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 แกอย่าเอาเรื่องแอร์สจ๊วตบนเครื่อง หรือว่าเรื่องอาหารนะที่เขาลดปริมาณลง หรือว่าเรื่องน้ำหนักที่เขาลดลงอะ อันนั้นมันคือเรื่องของการบริการ ส่วนอันเนี้ยมันคือเรื่อง safety เรื่องความปลอดภัย แยกดิ แยกให้ออก อย่าเอามารวมกัน ให้แซนด์วิชอันเดียว เออ ดีเลย์หกชั่วโมงฉันก็ว่ามัน make sense นะ แกจะเอาอะไร หมูกระทะเหรอ
หมูกระทะ